มาดูกันที่ hand นี้ครับผม คุณนัทช็อตครับกับคู่ 8 ครับ call ตามมานะครับ blind นั้นอยู่ที่5/10 นะครับ คุณแกมบิ้ง ace 9 offsuit call ตามไปครับ ส่วนคุณนามาสกี้ raise ออกมาที่ 55 นะครับ ตำแหน่งของเขาคือ small blind และไพ่ของเขาคือคู่ 10 ครับ ตรงจุดนี้คุณนิกกี้คิดอยู่พักหนึ่งครับแล้วหมอบไป แล้วทั้งคุณนัทช็อตและคุณแกมบิ้ง call ตามมานะครับ pot อยู่ที่ 175 และ flop เปิดเป็น 8 8 9 rainbow ครับ ตรงจุดนี้คุณนามาสกี้ c-bet ต่อเนื่องนะครับผมไปที่ 87 ชิปครับ คุณนัทช็อต call ตามไปครับด้วยเซต8 และคุณแกมบิ้งถือ 2 คู่เป็น top 2 นะครับผมก็ call ไปอีกคนหนึ่งต่างฝ่ายต่างเนียนครับ แต่ละคนมีดีครับผม เรามาดูกันที่ turn ครับผม turn นั้นตกเป็น 9 โพดำครับ ทีนี้เป็นปัญหาครับผมมีคนติด full house 2คนครับ ณตรงนี้คุณแกมบิ้งติด full house 8 9นะครับ ส่วนคุณนัทช็อตติด full house 8นะครับผม บอร์ดแบบนี้ full house ที่ใหญ่ที่สุดคือคู่ ace นะครับ ace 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 99 รองลงมาคือของคุณแกมบิ้งครับ ace 9และสุดท้ายคือคู่ 8 ครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่เช็คนะครับ ตรงจุดนี้ทำเนียนครับผมทำเป็นเหมือนไม่มีอะไร แล้วเป็นเรื่องแล้วครับผมรีเวอร์นั้นตกเป็น 10 ครับ คุณนามาสกี้ติด full house ครับ เป็น full house ที่ใหญ่กว่าทั้ง 2 คนก่อนหน้าครับ คุณนามาสกี้เริ่ม action ด้วยการ bet ออกมาครึ่ง pot นะครับ เกินครึ่ง pot นิดนึงด้วยนะครับเนี่ย 228 และคุณนัทช็อต re-raise ออกไปที่ 699 ครับ พอเป็นแบบนี้คุณนามาสกี้ไม่หยุดที่ 699 แน่ ๆ ครับ ยังไงก็ all in ครับผม นั่นแหละครับก็ all in แล้วคุณนัทช็อตก็ต้องบังคับเล่นครับ เสร็จเลยครับผมงานนี้ มาถึงช็อตคำถามครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคุณแกมบิ้งที่ถือ ace 9 turn นั้นตก 9 และติด full house เป็นรองแค่เพียงคู่ ace นะครับตรงจุดนี้ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆ จะเลือกเช็คเหมือนคุณแกมบิ้งไหมครับ หรือจะ bet และจะ bet ขนาดประมาณไหน ยังไงลองตอบกันมาดูนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม อยากให้ร่วมสนุกกัน โอเคครับผม ขอบคุณครับ